มาที่เรื่องของเงินหมื่นกันบ้างค่ะตองแตงคะ
อืม ค่ะ เรื่องของเงินหมื่นดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอ่าที่หลายๆคนก็เฝ้าติดตามอยู่นะคะ ท่านนายกอ่ารัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ได้แถลงความชัดเจนในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่าเนี่ยได้ทำงานร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ในการปรับเงื่อนไข โดยจะเป็นการเติมเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเนี่ยหกแสนล้านบาท ก็จะมีแบ่งเป็นดิจิทัลวอลเล็ตห้าแสนล้านบาท ครอบคลุมประชากรประมาณ ห้าสิบ ล้านคน และก็อีก หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ จะอยู่ในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ พร้อมกับจะมีการออกโครงการ e-refund เพื่อลดหย่อนภาษีจากการซื้อสินค้ามูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เพื่อให้คนไทยที่ไม่ได้สิทธิ์ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ สามารถเข้าร่วมกระ กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการนี้ได้นะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ระบุว่านโยบายนี้จะส่งผลดีต่อประเทศ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เติมเงินในระบบเศรษฐกิจผ่านสิทธิการใช้จ่ายเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีบทบาทร่วมกับรัฐบาลในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะเอ่อขออภัยค่ะสำหรับเงื่อนไขดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็จะ ให้คนอายุเกิน สิบหก ปี รายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกัน น้อยกว่า ห้าแสน บาทนะคะ การใช้จ่ายก็คือจ่ายตามพื้นที่อำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ต้องจ่ายแบบ face to face ด้วยนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็คือ มีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปอ่ะครอบคลุมคนไทยประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะคะ โครงการนี้ก็จะสิ้นสุดในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ตัวอย่างนะคะ กรณีถ้ามีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แต่มีเงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาทของทุกบัญชีรวมกันค่ะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หรือว่ามีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน แต่ว่ามีเงินฝากทุกบัญชีเนี่ยรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกันค่ะอ่ะ วิธีการใช้เงินดิจิทัลใช้จ่ายอย่างไรบ้างคะพี่กุ้ง
ค่ะวิธีการใช้เงินนะคะคุณผู้ชมก็คือนะคะการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็กำหนดให้ใช้จ่ายในระดับอำเภอนะคะซึ่งก็ให้ระยะเวลาภายใน หก เดือนนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ร้านค้าไหนนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนภาษีมูลค่าที่จะค้านะคะแต่หากต้องการขึ้นเงินสดหรือว่ากดเงินสดออกมาจะต้องเป็นร้านค้าที่ลงทะเบียนภาษีนะคะเพื่อที่จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งเงื่อนไขการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหลายคนก็จะถามว่าเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะคะสำหรับการ
ค่ะ
ใช้นะคะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะจะสั่งออนไลน์ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อของที่เป็นอบายมุขนะคะอย่างเช่นเหล้าบุหรี่เหล่านี้ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อบัตรกำนัลอย่างเช่นบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีอันนี้ก็ซื้อไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้อย่างเช่นค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซหุงต้มนะคะก๊าซธรรมชาติไม่ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำไปจ่ายค่าเทอมนะคะค่าเรียนได้ ส่วนแหล่งเงินมาจากไหนอันนี้คือวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากเลยทีเดียวนะคะจะมีการออกพรบนะคะเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเพื่อที่จะนำเงินมาแจกนะคะเป็นเงินดิจิทัลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทโดยอาศัยข้อกฎหมายในมาตรา ห้าสิบสาม ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยจะต้องผ่านการนะคะตีความของกฤษฎีกาเพื่อให้ออกพรบเงินกู้เงินกู้ดังกล่าวนะคะเป็นไปอย่างครอบคลุมรัดกุมและก็ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องการออกพรบก็จะมีความโปร่งใสภายใต้การตรวจสอบในระบอบของรัฐสภานั่นเองแล้วก็มั่นใจว่าจะได้รับอนุมัตินะคะโดยรัฐสภานะคะซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกก็ออกมาพูดเองด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีเสียงของท่านนายกด้วยนะคะนายกเศรษฐาทวีสินไปฟังเสียงท่านนายกค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาท ให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน และมีเงินฝากต่ำกว่า ห้าแสน บาท เพื่อความชัดเจนนะครับ ประโยคนี้แปลว่า ถ้ารายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท แต่มีเงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ หรือถ้า รายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท แต่มีเงินฝากมากกว่า ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกัน โดยให้สิทธิ์ใช้ครั้งแรกในระยะเวลา หก เดือน หก เดือน หลังจากที่โครงการเริ่ม และขยายพื้นที่การใช้จ่ายครอบคลุมระระดับอำเภอ ระดับอำเภอตามที่ได้รับความฟังความคิดเห็นมา
ค่ะนะคะก็ชัดเจนในเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆรวมทั้งนายกเองก็มีการชี้แจงเรื่องของแหล่งเงินที่จะนำมาแจกมาเติมในกระเป๋า wallet ให้กับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะอันนี้คือไม่ได้กันทุกคนนะต้องไปดูเงื่อนไขด้วยเรื่องของเงินรายได้เรื่องของเงินในบัญชีแต่ว่าเงินที่เขาจะมีการนับรวมว่าเงินในบัญชีต้อง
ค่ะ
ไม่ถึง ห้าแสน เนี่ยนะคะต่ำกว่า ห้าแสน ลงมาได้แน่นอนแต่ว่าเขาจะไม่รวมกับเงินกองทุนของเรานะเขาจะมีการแยกออกไปด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ไปดูเงื่อนไขดีๆก็แล้วกันนะคะ